สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล และก็ช่องซื้อขายเหรียญชาแนล คลิปวิดีโอนี้นะครับ กะทางช่องของเฮาก็สิได้มาเปิดชื่อช่องใหม่นะครับ ช่องนี้ก็สิเปลี่ยนเป็นภาษาลาวนะครับ ท่านผู้ชม FC ทางภาคอีสานเรียกร้องมาหลายนะครับ ฮู้ว่าเจ้าของช่องคือเป็นคนลาวนะครับ ก็เลยถือโอกาสในช่วงของต้นปีนะครับ ต้นปีก่อนสิสิ้นปีเก่า สิฮอดปีใหม่ ก็ถือโอกาสนำเอาทางช่องซื้อขายเหรียญชาแนลนี่ มาเปิดชื่อใหม่ เป็นชื่อช่องพาดู พาซื้อ พาไปเบิ่ง พาไปซื้อแหละนะครับ บอกง่ายๆ ซะ พาไปเบิ่ง พาไปซื้อ กะขอสวัสดี FC ทางประเทศฝั่งลาวนำนะครับ ก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวที่ติดตามช่องของเฮามาโดยตลอดนะครับ คลิปวิดีโอนี้กะสิให้พี่น้อง FC ท่านผู้ชม คนสะสมมือใหม่และนักสะสมคนชอบเหรียญนี่นะครับ มาเบิ่งเหรียญ เหรียญแปลก เหรียญผลิตผิดพลาด ที่ทางช่องของเฮาได้นำมาเฮ็ดคลิป ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตลอดนี่นะครับ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่ง แล้วก็ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อนะครับ ต้องการแบบใดมักแบบใดสิซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ มาไปเบิ่งนะครับ แบบแรก แบบแรกนะครับก็สิเป็นแบบรุ่นเก่า พระเศียรเล็กนะครับ ก็เป็นเหรียญผลิตผิดพลาดแล้วนะครับ พระเศียรเอียงนะครับ เหรียญพระเศียรเอียงนี่เขาสิตั้งทางด้านหลังนี่รูปเจดีย์วัดนี่ตรงขึ้นนะครับ และก็หมุนไปเบิ่งอีกทางด้านหน้า หมุนมาทางด้านหน้า ด้านหน้าเป็นแบบนี้นี่ เขาก็เอิ้นว่าพระเศียรเอียงนะครับ เหรียญนี่ก็ราคาก็ ถ้าผู้ใดไปเบิ่งแล้ว สนใจต้องการมีความอยากได้ เอาไว้เก็บสะสม เอาไว้เบิ่ง ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ให้ญาติพี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ไปตกลงกันกับช่องที่เขาขายนะครับ เขาก็อาจสิขายบ่แพงละมั้งนะครับ เหรียญพระเศียรเอียง นี่ก็คือเหรียญกาญจนา ครบรอบ 50 ปี กาญจนาภิเษกนะครับ ก็เป็นลักษณะพระเศียรเอียงคือกันนะครับ ผู้ใดมักกาญจนาก็ซื้อกาญจนาไป ผู้ใดมักแบบรุ่นเก่าพระเศียรเล็กก็ซื้อรุ่นเก่าพระเศียรเล็กไป หรือว่าผู้ใดมักรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่แบบซี้นะครับ รุ่นใหม่พระเศียรใหญ่แบบซี้ ก็สามารถซื้อแบบนี้นะครับ นี่ก็สิเป็นปี พ.ศ. 2556 เป็นเหรียญพระเศียรเอียงรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็มีสองแบบนะครับ มีสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งผมก็ อีกแบบหนึ่งผมก็บ่ได้เอามาให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็คลิปต่อไปสิเอามาให้เบิ่งนะครับ รูปวัดตรงขึ้นปี 56 คือกันนะครับ เอียงหงายนะครับ เกือบขวางนะครับนี่ เอียงหงายเกือบขวางนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่ทางช่องพาไปเบิ่งพาไปซื้อนะครับ พาไปดูพาไปซื้อ ก็เป็นคลิปเปิดชื่อช่องใหม่นะครับ ให้เอฟซี ท่านผู้ชมทางภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานก็ไปอยู่ทั่วนะครับ ในประเทศไทยนี่นะครับ ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก คนภาคอีสาน คนอีสานก็ไปอยู่ทั้งเบิดทุกภาคล่ะในประเทศไทยนะครับ ก็ผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับ มีความคิดจั่งใดกับเหรียญที่พาไปเบิ่งนี่ อยากสิซื้อก็สอบถามมาเบิ่งนะครับ สอบถามมาเบิ่ง ราคาแพงบ่หรือจั่งใด แบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันไปนะครับ ก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายสิตกลงกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากช่องน้องใหม่ เป็นชื่อใหม่นะครับ ชื่อช่อง พาไปดู พาไปซื้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ